สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ สิบสี่ องศาแล้วเนาะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เนาะ ต้นไม้ก็เริ่มเอนแล้วอะ ดอกไม้เริ่มเอนแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มชื้น เริ่มมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าน้ำค้างนะคะ น้ำค้างเกาะตามหญ้าเนาะ เรียบนะคะ โอ้ย ใกล้ถึงวันที่ต้อง ต้องเอาเขาขึ้นแล้วก็คือเอาหัวขึ้นเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ใต้ดินนะคะ แต่พอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาหัว หัวของหัวของต้นดอกรักเร่ขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้มันเน่า แล้วเอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ ป้าโมนาจะพาไปดูดอก เห็นงามๆแล้วไม่อยากถอนเนาะ ป้าโมนาก็ยังเป็นหวัดอยู่นะคะ มาดูดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบที่ปลูกนะคะ เมื่อสัปดาห์นี้ได้มาอีกต้นหนึ่ง แต่เขาตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว โอ้ยดูสิ กำลังตุมๆนะ จะได้ออกไหมอะนะคะ อืมบางอันยอดก็กำลังออกนะคะ เห็นไหมคะ ยอดอ่อนๆออกเนาะ ป้าโมนาจะมา survey เดี๋ยวป้าโมนาว่าจะเอาผักที่เพื่อนให้มา ป้าโมนาปลูกไปแล้วนะคะ ป้าโมนาปลูกไปแล้ว แต่เพื่อนบอกว่าต้องแยก แยกหัวออกทั้งหมดนะคะ ป้าโมนาคือปลูกเป็นอย่างกอๆอย่างนี้เลย เขาบอกว่าต้องแยกอีกเนาะ ถ้าแยกคือมันจะกระจายนะคะ ก่อนป้าโมนาจะไปทำงานเนาะ ป้าโมนาก็มาเดินหลังบ้านสักรอบหนึ่งก็ยังดีนะคะ เนาะ เดินให้ขากางเกงมันเปียก ขากางเกงเปียก เพราะว่าพื้นมันเป็นแฉะมากเลยนะคะ อุ้ยดูดอก ดูดอก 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 ดูดอกคุณนาย <laughs> ดอกกุหลาบนะคะ ดอกคุณนายค่ะ ดอกคุณนาย ดูอากาศที่เขาข้างนอกมันหนาว แต่ข้างในมันยังอุ่นนะคะ มันก็เลยมีไอน้ำ ไอน้ำเยอะมากนะคะ ตอนนี้พริก พริกป้าโมนาก็เก็บเม็ดแดงไปหมดแล้วนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เม็ดเขียวๆ ดูต้นนี้ สูงท่วมหัวป้าโมนาเลย แล้วเม็ดเขาเยอะมากพี่น้อง ดูเม็ดสิ สะออนเนาะ ทำกี่คลิปป้าโมนาก็วนอยู่แถวนี้แหละค่ะ วนอยู่แถวแถวพริกแถวมะเขือเทศนี่แหละค่ะ มะเขือเทศเก็บไว้ ลืมเอาเข้าบ้าน ป้าโมนากินเลี่ยมนะคะ ต้องถามถั่วฝักยาวอยู่ไม่รู้ว่าจะทันไหม จะทันหนีหนาวไหม มะเขือเทศก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ต้นอื่นเก็บหมดแล้ว ต้นอื่นตัดหมดแล้วด้วยนะคะ เหลือต้นนี้พวงนี้พวงเดียว อ๋อ เหลือสองต้นสิ ต้นลายๆ ต้นนี้ได้ฟรีมานะคะ ได้ฟรี เขาแจกฟรีช่วงที่ว่า คือหนึ่ง ปลายปลายร้อนแล้วอะ ต้นไม้ที่ เขาเพาะไว้เยอะๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พอใกล้จะหมดฤดูปลูก เขาก็ จะหมดฤดูปลูก แต่เราสามารถปลูกได้นะ เขาก็จะมาแจกฟรี คนละต้นเลยนะคะ ครอบครัวหรือว่าลูกค้าท่านละหนึ่งต้นนะคะ ป้าโมนาก็เลยหยิบมาหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ เนาะ ก็เลย ของฟรี <laughs> ยังอยู่ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เนาะ นี่อันนี้ แต่ป้าโมนาไม่ค่อยชอบลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย ป้าโมนาชอบลูกเล็กเหมือนที่ป้าโมนากินไปเมื่อกี้ สดๆเลยนะคะ มันออกมีน้ำเยอะอะ ไม่เหมือนลูกเมื่อกี้ที่กินนะคะ ลูกเมื่อกี้ที่กิน มันจะเนื้อเยอะแล้วมันจะมีรสชาติ อันนี้มันจะธรรมดา มะเขือเทศอ่ะ ป้าโมนาไม่ค่อยชอบกินสด มะเขือเทศ ป้าโมนาชอบกินในส้มตำ แต่ พอเราอายุมากขึ้น เขาบอกมะเขือเทศมีประโยชน์ก็ต้องกิน เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวสุขภาพไม่ดีเนาะ ก็เลยต้องกินอะไรที่มันสดๆ ต้องเป็นผลไม้สดๆ หรือว่าต้องกินอะไรที่มันแบบสดๆแบบนี้นะคะ แต่พริกสดๆไม่กินนะ <laughs> มันเผ็ด ป้าโมนากินเผ็ดไม่เก่ง แต่อยากกินไหมอยากกินนะคะ ปวดอะไรอีกดี <laughs> พริกก็ยังอยู่นะคะเนาะ อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบเป็นๆอย่างเงี้ย แบบ สดๆอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกเล็กๆเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะ อืม ต้นเนี้ย เหลืองเต็มต้น ถ่ายไม่เห็นเนี่ย พริกอันนี้พริกของลุงนะคะ เต็มต้นแล้ว แตงโมเราว่าเราจะตัดทิ้ง แต่เราก็สงสารเขาเราก็ปล่อยเขาเลื้อยอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่รู้ว่าคือเลื้อยงามยาวนะคะ แต่ยังไม่เห็นลูกสักที นะคะ เห็นลูกมาก็ ก็เลยเลยแบบไม่สนใจดีกว่า คือปล่อย ปล่อยไม่สนใจดีกว่านะคะ พอสนใจแล้วเราจะหวังเยอะนะคะ เราก็เลยปล่อย ปล่อยเขาก็งามงามเลยพี่น้อง พอปล่อยแบบทิ้งๆกว้างๆงาม พอพอสนใจแล้วไม่ค่อยงามเนาะ ก็แปลก นี่พริกอันนี้ก็เม็ดยาวยาวนะคะ ต้นนี้เนาะโอ้เม็ดยาวเม็ดใหญ่นะคะ เนาะเม็ดยาวเม็ดใหญ่ เก็บไปครั้งก่อนนะคะเก็บไปครั้งแรก ป้าโมนาดูนาฬิกาด้วยเดี๋ยวถึงเวลาป้าโมนาต้องไปทำงานแล้ว เอ่อเก็บครั้งแรกได้หกขีดกว่าๆเชียวนะได้เยอะอยู่นะ รอบนี้ก็ร้อยเขาสุกอีกว่าเมื่อไหร่จะเก็บนะคะต้นนี้ก็เป็นพริกทรงแปลกนะคะเนาะ ทรงแปลกทรงที่มันเป็นอ่าพุ่มๆเป็นพวงแบบนี้นะคะเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เนาะ ทรงแปลกนะคะ บ้านเราไม่มีไม่เห็นนะ มีใครเห็นที่บ้านเราเมืองไทยมีไหมอะแบบเนี้ยทรงแบบนี้นะคะมีไหมอะนะคะทรงแบบนี้แล้วก็ทรงแบบนี้ตุ๊ปุตะปินะคะ อันนี้เป็นตุ๊ปุตะปิใหญ่เนาะ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ดันมีหลายต้นซะด้วยนะได้ตั้งสามต้นนะเอ้ย เออสามต้นอันนี้สองต้น ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งเป็นสามต้น ต้นสูงสูงเนี่ย จะได้ปีละเอ่อปีละต้น เราเพาะ ป้าโมนาจะเพาะพริกชนิดละสามต้นนะคะชนิดละสามต้น ในนี้ก็มีค่อนข้างอ่า หลายพัน หลายเอ่อหลายหลายถ้าเป็นว่าหลายยี่ห้อหลายพันหลายพันเอ่อหลายชื่อนะคะแต่ที่ได้มา อันที่ได้สามต้นเลยก็คือไอ้ต้นตะปูตะปิอันนี้แหละ อันเนี้ยได้มาสามต้นแต่อันอื่นก็ได้มาอย่างละอย่างละต้นนะ อย่างละต้นสองต้นนะแต่ต้นใหญ่เนี่ยต้นเดียวโดดๆเลย ปีที่แล้วก็ต้นเดียวปีที่แล้วก็อยู่ข้างใน เพาะแล้วป้าโมนาวางข้างในตอนเพาะก็สนุกกับการเพาะนะคะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนแต่พอเวลาเอามาปลูก ปลูกไปเลย เพราะว่าบางทีเราปลูกแล้วเขาไม่รอดเราก็ต้องเอามาแซมนะคะพอมาแซมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนละ ก็ได้ต้นใหญ่มาต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวจริงๆ นะคะ นี่ก็คนละอย่างอ่ะต้นต้นใหญ่เหมือนกันแต่คนละอย่างอันนี้ก็เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ชี้แต่อันนี้เม็ดเลียวนะคะเม็ดเลียวเนาะ เม็ดเลียวมากๆเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ยเม็ดเลียวนะคะเนาะ อันนี้ทำไมมันเหี่ยว เนาะ เม็ดขาวก็มีนะคะเม็ดขาวเลยเนาะ เดี๋ยวถ้ามันสุดๆแล้วเราก็ต้องเก็บดองนะคะเนาะลุงดอง โอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจเช่นเคยนะคะ คลิปที่ป้าโมนาทำไปเกี่ยวกับสายฝอนะคะป้าโมนาอยากจะบอกจากใจว่าอยากให้ทุกคนอดทนนะคะอยากให้ทุกคนอดทน จากใจจากใจสายฝอที่อยู่ต่างประเทศจริงๆเพราะว่าทุกคนส่วนมากเราที่มาอยู่ตรงนี้ส่วนมากไม่ค่อยมีใครได้เล่นแอปที่เสียตังค์เยอะขนาดนั้นนะคะเนาะเยอะขนาดนั้นไม่มีนะคะมีแต่เสียสมัยอยู่เมืองไทยคือมีแต่เสียค่าชั่วโมงอินเทอร์เน็ตนะคะแต่พอมาอยู่เมืองนอกเราเล่นในแอปก็จริงแต่เป็นแอปของประเทศนั้นๆป้าโมนาให้ดูแล้วนะคะแอปของประเทศเดนมาร์กมีแอปอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูในคลิปคลิปที่สี่นะคะที่เป็นสายฝอคลิปที่สี่ของป้าโมนาคลิปนั้นคลิปจบเลยนะคะถึงแม้มันจะยาวหน่อยแต่ได้ ได้ ได้รู้แอปว่าเป็นแอปอะไรที่หาคู่นะคะเนาะชีวิตในต่างแดนของป้าโมนาก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแต่เป็นเป็นความสุข เล็กๆน้อยๆคนอื่นอาจจะมีมากกว่านี้แต่ป้าโมนาก็อยากถ่ายทอดในวิถีชีวิตของตัวเองที่อยู่ในต่างประเทศนะคะมีความสุขในแบบของสไตล์ใครสไตล์มันนะคะแต่สำหรับป้าโมนามีสไตล์แค่แบบนี้โอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาก็ขอให้ทุกคนประสบโชคดีมีความสุขในชีวิต ในชีวิตต่อไปนะคะเนาะไม่บอกว่าบั้นปลายชีวิตเพราะว่าบั้นปลายชีวิตอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วแต่คนที่กำลังที่จะเดินสายฟอนะคะป้าโมนาเป็นกำลังใจเสมอค่ะมีอะไรอยากจะเขียนถามถามได้นะคะป้าโมนาตอบในที่ป้าโมนารู้แต่ถ้าป้าโมนาไม่รู้ป้าโมนาจะไปค้นหาคำตอบมาให้นะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ